ตอนนี้เรากำลังขึ้นเป็ดนะครับ ที่ มุกดาหารนะครับ นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ตีมาจับไหม
ห้าหนึ่งจุดแปด ผู้แม่ นี่นะครับเอาช่างตัวผู้ใส่หกตัวใส่เก้าน้ำน้ำหนักห้าหนึ่งจุดหกนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับน้ำหนักแบบนี้นี่นะครับ
อันหนึ่งจุดหก
แมน
จำไหม
หัว หัว
กีดกีดมองกล้องเนี่ย
เออ ดูคนยกเป็ดก็มองกล้องหน่อยนะครับ นี่นะครับให้ดูด้วยโอ้โหอันนี้แสดงว่าเป็ดเกินเนี่ยอย่างนี้หลอกกันไม่ได้เลยนะห้าสิบหกนะครับ
ใส่มีที่เอากล้องไว้
น้ำหนักขึ้นมาถึงห้าสิบหกแสดงว่าใส่เป็ดเกินนะครับ
มันสิบหก
แต่อากาศมันดีนะครับฟ้าครึ้มอย่างนี้นี่นะครับ รายแรกเอ่อเราครั้งแรกของการเลี้ยงเป็ดนะครับ
กีดกีด
โอ้แม่
วันนี้มันจื้นไปหน่อยวันนี้
จื้น <laughs> ภาษาโอ้ยเอาภาษาบ้านโจดีกว่าว่าอาทิตย์นะผมผมฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเลยจะเอียงมุสีเหลือเสือเหลือเอียงกับไม่รู้เรื่องเอาโวโวนะครับเลย
ฮะ
โวครับเลย
ว่าว่าจังได จื้นบ่ มัน มันเป็นจังไดล่ะฮะ ไปซิเลอร์เด้บ่
เอ๊ะ มาซีเลอร์เนี่ย
ซิเลอร์เด้
ผมจักคำโจดอกซีเลอร์อันนี้คือพระเอกนะครับดูนะครับมาดเข้มมากเลยครับ
สนใจติดต่อบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสักก่อนเท่าใด
เอา หาซี
หาสิ
เดี๋ยวเพิ่นถือโดนไหม
บ้าอยู่ร้อยเอ็ดกันปัญหาเนี่ยผมก็มีอยู่ด้วยเฮีย
มู อันนี้ครับ
รถสาวเนี่ยผมก็มีได้อยู่เมื่อพอดีนี่
นี่
หลายที่ยัง
เท่าใด
ห้าสิบจุดหกแม่ใช้กลางนะครับ แม่
ห้าสิบจุดหกบ่
แมน ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ด้านข้างเต็มหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เอาบรรทุกได้ ถ้าเกิดอัดจริงๆก็ประมาณสามร้อยกว่าลังนะครับก็ใส่ได้นะครับ ยังไงก็อยากให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี และคนที่สนใจอยากจะเลี้ยง ให้ดูให้ดูปริมาณที่เราจับนะครับให้ดูรถที่เรา อ่าใส่ไปนะครับท่านจะได้รู้ว่าเราใช้เป็ดมากหรือน้อยนะครับ สี่เก้าจุดแปด แม่ แม่ รับไปเลยเยี่ยม
สี่เก้าจุดแปด
งานครับ ถือว่าน้ำหนักดีนะครับ ดีมากเลย ดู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 น้ำหนักของพี่เขา นี่นะครับ นี่นะครับ มีแต่หลักห้าสิบขึ้นทั้งนั้นเลย มีมีสี่สิบยูแคบถึงสามมันด้วย สี่เก้า
สอง
สอง ประมาณสามสี่อันเนาะ
สอง
ครับน้ำหนักน้ำหนักต่ำกว่า ต่ำกว่าห้าสิบมีมีแค่ไม่ไม่กี่อันนะครับ
สามอันสาม
สามบ่
แมน
ถือว่าน้ำหนักดีมากเลยนะครับ ห้าหนึ่งจุดหก ห้าหนึ่งจุดสี่ กลางเลยครับกลางเลยใส่กลางเลย ไม่รู้ว่า หนักดีเพราะเพราะแปดแปดแปดขี้ตมหรือเปล่านะครับ มันแปด มันแปดขี้ตม เห็นไหมครับ ดูดูเห็นรอยยิ้มแบบนี้ผมว่าผมว่าน่าจะมีกำไรนะน่าจะไม่ขาดทุนนะ ห้าสอง นี่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูไปด้วยด้วยกันนะครับท่านใดที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป โอ้ โห ตัว มี เป็ดเหล่านี้มีแต่ตัวผู้นะครับผมไม่รู้ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแม่ค้าปลายทางก็อย่าบ่นผมนะครับมันมีแต่ตัวผู้จริงๆเราไม่ได้หลอกขั้นเลย ตัวเมียน้อยมากนะครับ แต่มันดีตรงที่แบบมันเป็นมันมันยังไม่ใช่หน้าฝนมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเข้าสู่หน้าฝนจะปวดหัวเพราะตัวผู้เยอะ
แม่มัดฮะนะจะแม่มัดที่แม่ตัวผู้
นี่นะครับ ทางนี้ดีเหรอตัวผู้ ห้าสองจุดสี่
สิเป็นแม่ครับได้เป็นแม่มัด
ตัวเมีย
เป็นแม่เบิดบ่
นั่นละเขาเจ้าบ้างเลยเป็นแม่มัดนั่นละมีแต่ตัว
หาได้ก็ฮะ
ห้าสองจุดสี่เนาะ เอาตัวหูขึ้นเลย เยี่ยม ได้น้องเขามาช่วยนะครับไม่ได้นี่ผมปวดหัวเลย
โอ้ยวันสิเหลือรถหมดเหลือต้น
เว้ยเดี๋ยวโว้ขึ้นละเหลือรถมาดิแม่
ได้แล้วก็จะหมดหลายนะ
เป็นเดเป็นเจ้าในความรู้สึกเจ้าเจ้าว่าเป็นคนเลี้ยงอ่ะเจ้าคือว่าเจ้าคือว่าเป็นเป็นมีคนมาสื่อว่าเลี้ยงหลายปานนี้ในความรู้สึกความเอาความรู้สึกจากใจเลย
มันก็
คิดว่า
คิดว่ามีครับ
โอ้แสดงว่า
เออ
ต้องถามเอ่ยแล้วแล้วเป็นบ่คือจังได
เออ
แต่เป็นความรู้สึกลึกๆนี่เลี้ยงหลายปานนี้จักว่าไผที่มาซื้อให้มันบ่
ก็
ก็คิดแน่อยู่มันบ่
ก็มีคือกันแน่อยู่
อ่าเริ่มแรกคือเคยคิดว่าเฮ้ยเขาสิมาตั๋วบ่เขาสิมายังเคยคิดแน่บ่
ก็บ่เคยครับ
บ่เคยเห็นบ่ <laughs> สี่เก้าจุดสี่ เหมือนเราบอก
หมดแล้ว ของที่มัน เหลืออยู่แล้วธรรมดา
ครับ
มันน่ะเก่งอันนี้บ่ได้
เออลองมึงเนี่ยเยี่ยมเออใส่กลางเลยครับเอออะไรเออเฮ้ยนะ
ตาย
พูดเรื่องอันนี้เมื่อยครับอ่ะ
แม่มาซื้ออันนั้นมา ไปตักซีมันพอแล้ว
เอาน้องเอานี่ขึ้นขึ้นไปเลยครับประเทศเดี๋ยวจบไปเลยเยี่ยมครับ
ไปเลยไปเอามา ไม่มา
เอียงบ่ต้องซื้อให้ข่อยดอกซื้อให้ผู้อยู่เนี่ยกินข่อยมีที่เดินทางอย่างเดียว
คุณเด้
ฮะ ว้าย นี่ส่วนข่อยกินเขากันแล้วเลยนั่นเหรอคุณพ่อเดี๋ยวอัน อันขวดเอาขวดสอดให้ลูกนะ
ขวดยัง
ขวดอัน
ขวด
ชาเขียวขวดนี่ยังสอดให้นะ
เอาไว้ทิมสิเลยจ้ะขวด
คนโทรมาถามได้ว่าว่าอะไรกำไรขาดทุน
อะไรได้
ฮะ
ฮะ
ให้คนโทรมาถามได้ว่าว่าอะไรกำไรหรือขาดทุนเฮ้ยเฮ้ยเขาขอมาหาเมาอยู่บ้านรวดสัญญาหูเนาะ
ตามสบาย
นี่นะครับก็ลอง ลอง
เออคนนั่นแหละล่ะ
ลองอ่าโทรมาถามหรือจะลองเข้ามาคุยกับพี่เขาดูว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ เศร้าวะ
บ่เศร้าแล้ว
เศร้าซะ
เนอะ
มันที่ยากกันกับอันทางไกลๆข่อยมันคือขี่ขันมา
เออ
มันไกล
<laughs> มันบ่ไกลดอกซ้ำนี่นะ
ทางไกลๆข่อยเขาขึ้นเสาอีกโลขึ้นนั่นตั้งเสาคือเพิ่มขยายควากอีกโล
โอ้ นี่กำลังสิสิตั้งคือกัน
ปานนารถพ่วงมาเลย
ว้าย <laughs> มันไกลนะ พูดถึงที่ลอยเสาอยู่พูดถึงเดี๋ยวรถพ่วงกันเนี่ย นี่แล้วเราก็ยังไม่เต็มลำรถนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บขึ้นต่อที่ลูกฟาร์มอีกที่หนึ่งนะครับก็อยากเรียนไปทางทุกท่านที่อยากจะเลี้ยงนะครับถ้าเลี้ยงน้อยๆ อ่าเราไม่ขอรับเพราะอยู่นี่ก็พันกว่าตัวมันไม่เต็มอย่างเงี้ยนะครับผมต้องวิ่งไปอีกหลายที่กว่าจะเต็มนะครับลองลองดูเอานะครับว่ามัน มันมันไงอะมันมันปวดประสาทจริงๆนะครับเพราะว่าเพราะของมันมีชีวิตแล้วมันขึ้นรถแล้วถ้าเกิดอะไรมันตายขึ้นมาผมก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวนะครับอยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับว่าเราใช้เป็ดก็อยู่ประมาณ สองพันประมาณสองพันนะครับเพราะว่า
ขี่ไปปิดประตูนะ
เพราะว่าอยู่นี่มันมันแค่พัน พันสี่หรือน้อยเอียนวะ ฮะ
พันสี่ตายร้อยร้อยหก
ถือว่าถึงมันคือเหลือหลายเถอะขึ้นหล่นกอง
ฮะ พันสี่ตายร้อยหกเด้
ร้อยหกตัวเท่าร้อยหกสิบ
ร้อยหกตัว
โอ้ตายร้อยหกตัวนับยูนบ่
แมนแมน
ตายร้อยหกตัว
พอ
ก็เหลือพันสาม
แมน
ครับ
ตายตายตอนใหญ่นี่สองตัว
ตายตัวนี้สองตัว
แมนตายตายตอนสามมือแรกน่ะร้อยเลย
อืม โอ้ถ้าเกิดบ่ตายเนาะถ้าบ่เกิดบ่ตายคือดิมวนเนาะแม่นบ่
ว้าย แมนแล้ว
เนาะ มันก็หนาวโพดช่วงเจ้ามาเนาะ
โอ้ยแมน
ปล่อยให้เป็ดเต็งกันหัวกกกับบ่มีกกไฟแบบเนี้ย
จำ
ได้ทำนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
แมนอยู่
นี่นะครับถือว่าถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า เอ่อ ไม่มีหัวกกแค่หลอดไฟไฟก็ยกขึ้นสูงๆเลยนะครับเอามานะครับบ่เป็นนี่ลีเรียงกับบ่เป็นเลยเจ้าอ่ะ
แม่น แม่นบ่เป็นอีหลี
ไม่มีอะไรที่เป็นเลยนะครับผม เออครั้งแรกในชีวิตเล่นไว้ผมบ่นแล้วบ่นอีกนะครับบอกว่าให้เอาหลอดไฟลงนะแกยกขึ้นสูงเลยเป็นไง
เอาลง
คือยิ้มหัวเอิกหัวเอินคือแถคือบ่คือตอนนานาบูดนากันแล้วเครียดเครียดเครียดโดนปะฮะเครียดมาโดนปะ
ฮะ บ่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 เครียดหยังดอก
ฮะเครียดมาโดนปะเออ มือนี้คือสิแบบนอนหลับ
นอนหลับแล้ว หลับคุมื้ออยู่คือเก่า
<laughs> รับคือเก่าเลย
แม่นหลับคือเก่า
ไม่เห็น มีอย่างดีกระทบทีมีความความคิดบ่ว่าเฮ้ยมันสิได้ขายบ่มันสิจับมือได้ยังไงเคยเคยคิดบ่ในความรู้สึก
บ่บ่เคยเดะ
บ่เคยเรียนบ่
แม่น
ไปยังคือคือมั่นใจคือบ่คิดบ่หยัง
เอ้า ก็มันมั่นใจ
ไปมั่นใจอีหยัง
ก็บ่รู้คือกันคำเว้านี่แหล้ว
ข่อย ข่อยยังบ่กวนคักจะเรียกมั่นใจยังข่อย เอ๊ะ นี่นะครับก็เป็นอะไรที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรานี้นะครับ โล่งโจ้งนะครับเตรียมรอลง อีกบ่กี่มือเด้อ
ทันบ่จังว่า
สองสามมือท่านมาท่านเอาแกมมาลงรถ
เนี่ยอันหัวกบมันมีวะ
บ่มีกับที่พยายามมาให้
หาให้แหน่
โอ้หาไม้ผมไม่ได้ บ่เป็นหยังดอกมัน
สี่พยายาม
หลอดไฟมันโอ้กินไฟขนาดเลย
สี่พันเจ็ด
ครับ
สี่พันเจ็ด
ผมใส่หลอดไฟแบบร้อยวัตต์นะมันหลุดโอ้โห
สิบมื้อ
สิบหมื่นป่ะ
สิบมื้อสี่พันเจ็ด
นี่เลยนะเข็มนี่แบบนี้เลยติ้วเลย
อืม นี่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูคนที่เลี้ยงไปแล้วก็อยากได้หัวกกเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันกกไม่กี่ถังก็ก็พอครับเนาะโอเคนะคลิปนี้ผมทำไว้วันนี้ครับผมต้องไปต่อนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะ <laughs> แต่คนต้องหาวะ ฮะ
บ่บ่บ่โทรดอกบ่บ่มีเวลา
<laughs> โอเคครับไปแล้วครับไม่มีเวลาคุยแล้วไปแล้วทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ